ทองคำยังร้อนแรงพุ่งทะยานทำสถิติใหม่ gold spot แตะ 2,222 ดอลลาร์ ทองไทยอยู่ที่ 37,550 บาท หลังเฟดคงนโยบายเดิมแต่เตรียมชะลอ QT สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 21 มีนาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ ช่วงนี้ทองคำถือว่าร้อนแรงสุดๆเลยนะครับ gold spot ขึ้นทะยานทะลุ 2,200 ดอลลาร์ไปแตะ 2,222 ดอลลาร์เลขสวยมากนะครับ ทองไทย 37,000 ตอนแรกอยู่ปากซอยตอนนี้ทะลุเข้ามาแล้วนะครับ เป้าต่อไป 38,000 ถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท TDC โกลด์ จำกัด แล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ ก็ยังคงทำสถิติใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว 2 รอบนะครับ เปิดตลาดบวกขึ้นมามากถึง 700 บาทนะครับ ขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 37,550 บาท ก่อนจะปรับลดลงมา 50 บาททำให้ราคาขายออกเมื่อเวลา 10:30 น.นะครับ ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 37,500 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 37,400 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 38,000 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 36,732 บาท 68 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35.96 บาทต่อดอลลาร์ นี่คือ gold spot พุ่งแรงนะครับ ขณะที่เงินบาทก็กลับมาแข็งค่าหลุด 36 บาทแล้วครับทำให้ราคาทองคำไทยเช้านี้ทะยานอย่างรุนแรงเลยนะครับ โดยฮั่วเซิงเฮงมองว่าราคาทองคำบอดดิดตัวขึ้นแรงนะครับทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ส่วนเงินบาทก็แข็งค่าเล็กน้อยนะครับ โดยรวมแล้วเงินบาทยังมีทิศทางอ่อนค่ามากกว่า จึงยังหนุนราคาทองคำแท่งได้ หากถือทองคำระยะยาวก็ยังคงถือต่อไปได้นะครับ โดยฮั่วเซิงเฮงให้แนวต้านที่ 37,600 บาท แล้วก็ 37,700 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 37,250 บาท แล้วก็ 37,200 บาท ไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ ปรับตัวขึ้นแรงโดยเฉพาะช่วงหลังการประชุม FOMC เดือนมีนาคมราคาได้ขึ้นไปทำสถิติสูงสุดตลอดกาลใหม่ที่ 2,222 ดอลลาร์ รับผลการประชุมเฟดโดยตลาดได้คลายกังวลและเกิด Buy on Fact เมื่อเฟดยังคงดอกเบี้ยเท่าเดิมขณะที่การคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ dot plot เนี่ยเจ้าหน้าที่เฟดยังคงส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้นะครับ ก่อนที่ราคาก็จะพุ่งขึ้นแรงอีกครั้งนึงครับ หลังประธานเฟดระบุว่ามีการหารือการชะลอการทำ QE ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการผ่อนคลายนโยบายคู่กับการลดดอกเบี้ยนะครับ ทาง Shining Gold มองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ได้เบรกทะลุกรอบทางเทคนิคเป็น falling wedge ที่ 2,164 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะครับทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจนไปแตะระดับ 2,210 ดอลลาร์ขณะที่เฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมและก็เน้นย้ำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นในปีนี้ 3 ครั้งเช่นเดิมนะครับแต่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าลงจาก 4 ครั้งเหลือแค่ 3 ครั้งพร้อมมองการเร่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อในเดือนที่ผ่านมาไม่น่าตกใจนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะพิจารณาสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ซึ่งคำแถลงหลังการประชุมของเฟดเกือบจะเหมือนกับในการแถลงช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับโดยคงคำแนะนำว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะไม่เหมาะสมจนกว่าเจ้าหน้าที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังเคลื่อนตัวสู่เป้าหมาย 2% อย่างยั่งยืนแล้วก็จาก dot plot พบว่าเจ้าหน้าที่ 10 คนเห็นด้วยต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้นะครับแต่มีเจ้าหน้าที่ 9 คนมองว่าควรปรับลดให้น้อยลงเหลือ 2 ครั้งหรือว่าน้อยลงไปกว่านั้นอีกนะครับซึ่งหากจากพิจารณาจากเนื้อหาบริบทของผลประชุมที่ออกมาแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากการประชุมเดือนมกราคมแต่อย่างใดนะครับแต่ราคา gold spot ก็สามารถดีดตัวขึ้นมาได้ตามปัจจัยชี้นำทางเทคนิคถือเป็นการเบรกเทคนิคก่อนมีการเข้าซื้อในรูปแบบของ Buy on Dip นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา gold spot ย่อตัวให้ Open Long ที่ 2,180 ดอลลาร์เพื่อถัวเฉลี่ย 2,156 ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ 2,150 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,203 2,217 แล้วก็ 2,238 ดอลลาร์ด้าน TDC Gold มองว่าเฟดคงอัตราดอกเบี้ยแต่ส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้นะครับโดยครั้งแรกคาดว่าจะปรับลดในเดือนมิถุนายนซึ่งหลังจากการประกาศผลประชุมดังกล่าวราคาทองคำก็ได้ปรับตัวขึ้นแรงนะครับทำจุดสูงสุดใหม่บริเวณ 2,220 ดอลลาร์ก่อนจะพักตัวลงมาเล็กน้อยแต่หากไปดู bond yield และค่าเงินดอลลาร์กลับไม่ได้รับข่าวเท่าไหร่นะครับเพราะว่า bond yield อายุ 10 ปียังทรงตัวเหนือ 4.3% ทำให้ตลาดมองว่าตอนนี้ตลาดทองคำถูกเก็งกำไรอย่างมากในช่วงนี้นะครับส่วน YLG ระบุว่าราคา gold spot ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดแรงหากราคายังสามารถทรงตัวรักษาในระดับสูงไว้ได้แนะนำเปิดสถานะซื้อทำกำไรระยะสั้นนะครับหากราคา gold spot ยืนเหนือ 2,195 ถึง 2,189 ดอลลาร์ได้ตัดขาดทุนหากหลุด 2,172 ดอลลาร์และทยอยปิดทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน 2,223 แล้วก็ 2,240 ดอลลาร์ขณะที่ GT Gold มองกลยุทธ์ทางที่หนึ่งว่าราคา gold spot ในราย4ชั่วโมงตอนนี้อยู่แถวๆ 2,200 ดอลลาร์นะครับหากว่า gold spot ขึ้นมาทดสอบ 2,210 ดอลลาร์แล้วยืนได้อาจขึ้นไปทดสอบที่ 2,230 ดอลลาร์ตามลำดับนะครับหากย่อตัวหลุดกว่า 2,190 ดอลลาร์ที่ระดับ 2,170 ดอลลาร์จะเป็นแนวรับสุดท้ายของวันนี้ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้รับราคา gold spot ที่ 2,163 แล้วก็ 2,185 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,230 แล้วก็ 2,250 ดอลลาร์คืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจอีกหลายตัวนะครับมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียดัชนี PMI ภาคการผลิตและก็ภาคบริการเดือนมีนาคมตัวนี้ยังถือว่าสำคัญนะครับยอดขายบ้านมือ 2 เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนกุมภาพันธ์โดย Conference Board ก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจอีกหลายตัวเลยนะครับต้องมาดูว่าหลังจากที่ราคา gold spot เมื่อคืนนี้ขึ้นไปแตะ 2,222 ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงวันนี้จะมีการพักตัวบ้างหรือไม่นะครับเพราะว่าตัวเลขข่าวก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง 2,222 จะเป็นจุดสูงสุดหรือยังนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสมาดูกันว่าออสซิลิสมองในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างก็คอยติดตามไปนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ทั้ง YouTube ทางเพจและก็เว็บไซต์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ